สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว มื้อนี้อยู่บ้านขามหนองแวงเรือเนาะ จังหวัดขอนแก่นครับผม
โอ้บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีครับอยู่บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง มามามา ตอนนี้ก็ ทุ่งนากว้าง กว้างใหญ่หลาย โอ้มันหยังนี่ มันหยังนั่นนี่นะ เอาคือยุบเนาะบัดนี้เนาะ คือเขามาได้วะรถไหม พื้นยุบพื้นดินยุบ <coughs> ร้านค้าร้านขายหลายครับผม เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้โอ้ กว้างหลาย <laughs> พี่น้องเอ้ยกว้างครับทงหน้าทงหนึ่งเลยครับผม อ่าส่วนหมอลำก็กำลังกางเวทีนะครับกำลังตั้งเวทีอยู่ครับผม
พื้นที่กว้างมากค่ะจุคนได้สามสี่หมื่นคนเลยค่ะ
ตอนนี้ สิพายางเข้าไปเบิ่งใกล้ๆห้านหมอลำนะครับเวทีหมอลำนะครับ สวัสดีครับ ช่องใหญ่เพิ่นครับช่องใหญ่ช่องดังเฮาก็มาพ้อช่องใหญ่ช่องดังเพิ่นนะครับผม
โอ้โคตรจวนมาพอกันอีกแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นก็ สวัสดีครับ เพิ่นก็มาถ่ายทำอยู่ข้างนอกว่า
ไปบ้านเพิ่นได้ขอนแก่น
นี่บ้านอยู่ข้างนี่ <laughs> อยู่ไกลๆนี่ โอ้นี่ช่องใหญ่
ของไง
ใหญ่โก้รถบัส
โอ้แน่นอนเลยครับ
แน่นอน
สุดยอดเลยครับ ผมมัน
อ่าเลย
ผมออนซ่อนสถานที่ออนซ่อนฟางครับ
ออน
พี่น้องปูสาดใส่แล้วก็
บ่ง่ายเนาะโอ้ง่ายง่ายอยู่มื้อนี้
โอ้นิ่มเลยครับนิ่มเลย
นิ่มเลยนะแต่ว่าสินิ่มได้
นิ่มเลยแหละครับผมเอาสาดมาปูใส่กับของฟาง
เฮ้ยสนุกสนุกเต้นเลยเนาะมื้อนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้มามา
ของฟาง งานฟรีพี่น้อง
งานฟรีงาน อบตงานนายกอบตเนาะ
นายกเลยครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งกินข้าวเล่าอยู่แต่ว่า
เพิ่นเป็นมา
บ่ได้สัมผัสเล่าเล่าลิ้นพันกันแล้ว
เออ <laughs> เราเป็นมาหลายสมัยแล้วครับนี่ครับโอ้พี่น้องผมไปมามื้อนี้มาหลายกว้างใหญ่ครับผมกว้างคักเมืองพุ่น
กว้างใหญ่ไพศาล
โอ้ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ย
ปืนนะครับพี่น้องเลย
อย่าว่าหมื่นเถาะหลายหมื่นเลยครับ
มาแรง
แถวนี้มีแต่บ้าน
มาแรง
อ่า
ครับ
บ้านใหญ่ๆครับเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆหลายหมู่บ้านอยู่ครับผม
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คนจะอยู่ระดับไหนผมว่าครับ
ตำบลดงแอมนะครับผม
ผมว่าต้องหมื่นขึ้นอยู่แล้ว
อืมมีแต่หมู่บ้านใหญ่ๆ ใช่ครับพี่น้องแล้วก็
เพราะว่ามีเดินทางไปสอง
มาจอดจังสิ จอดข้างไหน
รถบัสบ่
ก็นี่แล่นมานี่เลย ก็นี่แหละแล่นมานี่นี่นี่ โอ้ยจองปูสาดกันเต็มพื้นที่จอง ซื้อ ซื้อว่าจังไหนลูก
ซื้อว่าจังไหนลูก
ท่านวางไหน แฟน เขียนซื้อว่าเขียนซื้อเจ้าของไว้เนาะ เขียนให้ถือเด้อซื้อเจ้าของ เฟนนะ
เป็นเป็น
เฟนนะห้ามย้าย
หาหาหามาบ้าง
ฮะ แม่มาอยู่เอราวัณพุ่นนะแม่แม่ ปาดมาไกลแท้
บ่ไก่หรอก
มามาแบบไหนแม่แม่ มารถสองแถว
รถส่วนตัว
รถส่วนตัว
ผมมาจากไสก่อน
เอราวัณพุ่นนะ เมืองเลยพุ่นนะ
เมืองเลย
ที่ตัวจริงเนาะ
เอฟซีตัวเก่งนะ
ท่านมหา
บ่เข้าห่มเข้าเงากันนะครับ ท่านมหาสวัสดีครับนี่ เอฟ ซี ไอ้ ไอ้นี่แอดมินท่านมหาครับโอ้ยยามเหลืองกับพ่อย่อมปล่อยเนาะ
เอกลักษณ์ครับ
เขาถามหาแล้วครับบัวไพ่สองมือเขาถามหา
โอ้ต้องเป็นเอกลักษณ์เด้ต้องเป็นเอกลักษณ์เด้
บอดให้พ่ายครับ
เออบ่บ่ได้ไพ่
นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่รองเท้านี่
โอ้ยเบิ่งลองเดาได้
ได้บ้าง เลยครับ
มื้อนี้ลุยลุยฟางแต่เต็มที่เลยเนาะมื้อนี้
เต็มที่เลยครับ
บ่ไงค่ะมื้อนี้
โอ้ยแต่มิกเพิ่นตั้งแล้วเราสิมานั่งอยู่ในมิกยังบ่ทันได้ตั้ง
เขาไม่ตั้ง
เออศาสตร์ไหม
ตาเต็มแล้ว
มาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ตั้งเวทีพุ่นใดครับ
โอ้เพิ่นรู้เลยนะว่า
เอ็ดมิน
ยังไง
น้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้แอดมินแอดมินไหมครับครับผม
หน้ามุนคือเที่ยงน้อยซอยซา
บ่ฮ้อนแดดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> คือบ่เข้าห่มนะเฝ้าสาดบ่ ปาดตัว
อันเป่าสาดแม่จ้าย่านคนนั้นง่ายหนี
โอ้เพิ่นบ่ย้ายดอกครับ
หมู่แม่ย่านเขาย้ายหนีหมู่แม่ก็เลยมานั่งเป่า อันอาบน้ำก็สิไปเปลี่ยนกันอาบแล้วนี่เขาก็สิห่อมาสู่กันกินอยู่นี่
นี่หยังนี่ นี่เจ้าภาพจอง
เอออันนี้
สิออกหยังนี่สิบอกลงเลยหยังนี่
เออแม่น
เอาออกสิบอกลงเลย
ถึงเสือกแดงนี่คือเจ้าภาพ
ของเจ้าภาพเป็นบ่ โอ้นี่เดินนี่แล้วของเจ้าภาพเล่นบ่นี่ โอ้อันมาหาของเจ้าภาพเด้อนั่นน่ะ <laughs> เจ้า ท่านมาหาไปนั่งของเจ้าภาพเลย <laughs> นั่งเลยแซวเล่นแซวเล่น
หมู่แม่ย่านเขาย้ายหนีบัดยามกินข้าวหมู่แม่ก็สิเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันผู้นึงไปอาบน้ำแล้วแล้วก็มานั่งเฝ้า
โอ้ กับแม่นางเฝ้า
บ้านนี้เขานี่ก็สิเอามากินนี่
นี่ โอ้นี่ของเจ้าภาพ
เขาหมู่แม่ก็สิเอามากินนี่กับนี่นี่สาดสิง่ายกันบ่ได้
จกคนได้เป็นหมื่นจ้ะมาเลยมาเลยถูกคนได้เป็นหมื่นเลยค่ะ
อืม
ของขาย พื้นที่กว้างมากเลย
โอ้ยรับปูสาดกันนะเนาะ โอ้นี่นี่เป็นสถานที่ของเจ้าภาพเพิ่นจองเรียบร้อยนะครับผม ที่มักมวนนี่ฮะ
เอาบ่นี่ มาปูสาดย่ายสาม
ไปเบิ่งหน้าเวทีครับเบิ่งคอนวอยเพิ่นตั้งเวทีนะครับ
ไปถึงวัดได้คือสิโอนค่าน้ำมัน ไม่ได้ใช้แม่
แข็งครับ
อืมหนองบัวลำพูคักบ่
โอ้นี่มาจากหนองบัวลำพู
เรากำลังโทรชวนหมู่เรา
มาเริ่มกับคนมาสเมนจ้า
เราสิโอนเงินค่าน้ำมันรถให้ว่าซั่น
มาหลายๆมาหลายๆเอิ้นมาหลายๆแม่
มาเลย สิใส่แกนใจให้
นั่น สแกนจ่ายฮอดค่าบัตรด้วยแต่ว่าบ่มีค่าบัตร
บ่มีค่าบัตรเด้อมื้อนี้
โอ้ยเราจองหน้าหมู่ครับ
จองหน้าฮ้านหาหมู่แล้วโอ้ยแข่งขันแข่งขัน อย่าอู้อย่าอู้ ยูทูบเบอร์ครับผมนี่นี่อย่าอู้อย่าอู้ <laughs> ไปไสล่ะโอ้หุ่นผู้หนึ่ง <laughs> อย่าอย่าไปผู้หนึ่งเร็วๆจะได้ออกมาถ่ายนำกัน
ว่าไม่เสียว่าทายหรอพวกนี้
ฮะ
ตื่นบ่ใครมี
ยัง เอ๋อก็เพราะโอ้โหลดบ่ได้ <laughs> นี่กลุ่มปิดบ่มื้อนี้
บ่เงินหก
ฮะ
เงินหก เงินหกมันตีหก
วันที่ยี่สิบหกว่ะ โอ้ยเนาะ ใกล้บ้านแท้ก็เลยมา นี่บ้านทางสิออกเขาสวนกวาง ตู้เรียบร้อยแล้วครับผมตู้ลำโพง ตู้ลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ อ่าปูพื้นครับปูพื้นแล้วก็วางไฟก็
บัวลำพูบ่ได้ใกล้บ้านบ่อยบ่มีคนเดียวทุ่มไปหัว
โอ้ยเนาะ
ออกสองทุ่มวันน่าออกจากบ้าน
ออกจากบ้านสองทุ่ม สิมาอีกวะล่ะแม่นี่
นี่มาไปซุมื้อ
บ่มีมาอีกวะล่ะอันหมู่นี่
เว้ยไปไปไหนมา ถ้าได้โอนค่าน้ำมันให้อยู่
โอ้ท่าน ท่านโอนค่าน้ำมันอยู่
เออปูไว้แล้วสามผืนแล้วนี่แม่นเบิด
โอ้ยม่วนกบเลยเนาะมื้อแลงเนาะ
ซุ่มนี้อยู่บ้านคำบงเพิ่นมีพี่น้องอยู่บ้านหนองบัวลำพูวันที่ยี่สิบ
โอ้ยบ้านคำบง
เอออยู่วันยี่สิบสี่ก็สิไปหนองบัวลำพูพุ่นละ
อีหยังล่ะ
อันสั้นเล่าบันเทิงศิลป์
โอ้สั้นเราสั้นเราสั้นเรากับ
งานอันสนามพระเลศวร
โอ้อยู่
จองไว้เบิดแล้วมืออื่นก็สิไปอัน
อยู่ อยู่เดินน่ะเนาะ
มืออื่นก็สิไปเสียงอีสานอยู่บ้าน คำเจียงคุณ
<laughs> โอ้มีโปรแกรมหมดเลยตอนนี้
บ้านนี้วัด วันที่ยี่สิบสามไปบ้านนาคอปฐม
ปฐมบ่
เออ
โอ้มามาบ่เนาะ
เบิ่งในเฟซในไลน์แล้วเรียบร้อยบ่ได้ถามผู้ใดยาก
บ่ได้ถามให้ยากเลยโอ้นี่แฟนหมอลำพันธุ์แท้ครับผมพี่น้อง
เออ ระเบียบของปีนี้เจ็ดเทียโอ้ปีแล้วมา
เต้ายองจับมือจนรวย เอาคันว่าตัว
มื้อนี้มื้อนี้สิมาจับมือไผบัดนี้
อันว่าท่านหูจัก
ให้ออกมา
ท่านนี่เรียกเงินน้อยไปอยู่
ตำแหน่ง
มือเสียงอีสานแรก หาร้อยแฟนทงเลยวะ
แฟนน้องเลย เว้ย
คันคันคันว่าตัวนี่ล่ะแฟนท่าน
ครับฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็นะครับผม เอฟ ซี สวัสดีครับ มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวบ้าน
สวัสดีครับ